เฮ้ย เพื่อนบุกบ้านไออาเธอร์กันป่ะ
แล้วรู้ได้ไง
ระดับพี่อะไม่โม
เอาสิวะ
เคเจอกันตอนเที่ยงนะจ๊ะ
สองชั่วโมงผ่านไป
เดี๋ยวพวกนายมาบ้านฉันได้ไง ก็ฉันอยากเจอนายอะ
จริงโคตรเหงาเบื่อมากอ
หุบปากอีเกรซรีบเข้ามามา
เฮ้ยเอาวะ
แผนดีมากค่ะเลิศตัวแม่ค่ะสาว
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันไปทำอะไรในครัวกินก่อนนะ
เอาเลยบ้านฉันมีของกินอยู่ เดี๋ยวฉันมานะไปห้องนอนเอาของก่อน ให้ฉันไปด้วยนะ เออเออจะมาก็มา
เฮ้ยเอาวะ
ปะพวกเราไปหาอะไรกินกัน ให้เปิดเกสดิ
เฮ้ยรอก่อน เชื่อขัวไม่
รอตรงนี้แบบเดียวตามอาเธอร์ก่อน
นี่นายตามฉันมาทำไม
ก็ฉันอยากเจอนายสิคะ
เดี๋ยวจะทำไรนะเฮ้ย
อาเธอร์เพื่อนรักขัวไฟไม่เว้ย ไม่งั้นเปิดล่ะ เชีย
ทำไมมาช้าจังจนดับไฟล่ะ
พาพาพาพวกเธอดูนี่สิ
หันแน่ทำอะไรกันนะพวกนายฮ่าฮ่าฮ่า
หรือว่าพวกเธอ
หยุดเอาวันนี้ไปดรีมเวิลด์กันป่ะ
ผมถ้าเธอไปฉันก็ไป
อุ้ยหวานฉ่ำสาวไว้สมองไหลค่ะ
เธอไปก็ไป
แค่เกรดอาเธอร์เควินสมัยไปเตรียมของ
เคร
รอ อี พี สองน่าจะขี้เกียจ